จากสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกนะครับว่าทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดและก็หลายภาคส่วนนะครับได้ลงพื้นที่ไปดูติดตามสถานการณ์นะครับขณะล่าสุดนะครับสถานการณ์คลี่คลายแล้วครับ จากศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยและดินถล่มจังหวัด ยะลานะครับก็ได้มีการเปิดเผยสถานการณ์อุทกภัยในช่วงของวันที่ 8-10 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับส่งผลให้พื้นที่ได้รับผลกระทบจำนวน 3 พื้นที่ 3 อำเภอนะครับ 15 ตำบล 30 หมู่บ้าน และก็มีผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ 746 ครัวเรือน ราษฎร 3,259 คนครับไม่มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมีการอพยพนะครับจำนวน 8 ครัวเรือน 31 คน ทางด้านของทรัพยากรเสียหายนะครับไม่มีนะครับส่วนพืชผลทางการเกษตรนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบโดยปัจจุบันนะครับปริมาณฝนในพื้นที่ตกน้อยลงนะครับทำให้สถานการณ์คลี่คลายแล้วเข้าสู่สภาวะปกตินะครับหากว่าไม่มีฝนตกซ้ำลงมาขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรีเกือบทุกสถานีวัดนะครับลดลงและก็ต่ำกว่าตลิ่งระดับน้ำทรงตัวมีแนวโน้มลดลงอย่างไรก็ตามครับกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาก็ได้มีการแจ้งเตือนนะครับไปยังทุกอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงครับ